เฮง เฮง บักหล้า บักหล้า เฮงเฮง เฮ็ดตา นอนกับพี่อ้วนเหรอ เอ้ย อ้วนก็นอน เฮงก็นอนใกล้ๆ พี่อ้วน ใส่เสื้อให้แล้วพี่น้อง เย็น ค่ำมาเริ่มเย็น ใส่เสื้อสีแดง ใส่เสื้อสีแดงๆ เลย ผู้ลางคนบ่ยอมใส่นี่ ผู้ลางคนนี่บ่ยอมใส่เลยนี่ หนาวปานใดก็บ่อยากนุ่งดอกเสื้อนั่น เนาะแลมโบ้เนาะ เออ ถุงทองน่ะไม่ชอบใส่เสื้อ ดึกมาแล้วก็มาเบียดแม่ พุ่นบักหล้านวดนะ นวดนะ นวด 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 พุ่นน่ะกางเล็บออกก็นวด นวดเก่งคักบักหล้าแม่นี่ เพิ่นน่ะ เออ เธอนวด เอ้ย โอ้ เอานวดให้ถุงทองหน่อยเร็ว เออ นวดให้ถุงทองด้วย เออ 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 นวดให้พี่ถุงทองหน่อย โอ้ย นอนนี่จุ <laughs> เอา น้องสินวดให้ น้องหันมาเงียบน้องงั้นน่ะ น้องโบเนาะ พี่ถุงทองเนี่ย จะนวดให้นะ มาเงียบเลยเมื่อกี้ เงียบน้อง ดู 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 อ่ะ โบ โบ พี่ถุงทองหนูจะนวดให้ อ่ะ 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 โบบอกจะนวดให้นะ อ่ะ โบนวดเลย นวด นวด ตา คือสิบอกว่าอย่ามานวด บ่ให้มึงนวด ให้นวดจังใดกางเล็บออก <laughs> โบโบบอกไม่ได้จิกนะ แค่กางเล็บเฉยๆ เนาะหลานเนาะ <laughs> อ่ะ นวด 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 อ่ะ นวด อ่ะ ไม่เอา เอาไปนวดให้พี่เฮง โอ้ พี่เฮงตื่นแล้วเหรอ พี่เฮงตื่นแล้วเหรอครับ นอน นอนต่อ นอนต่อ หนูแลมโบ้ไปนอนแล้วนะ เออ เขาว่าให้นวดให้นอนก็ได้มันว่า <laughs> ขำพี่น้อง ขำลูก โบโบบอกไม่ให้นวด ให้นอนก็ได้ นอนดมตูดแลมโบ้ไปเลย <laughs> ดมตูดแลมโบ้ไปเลยนั่นน่ะ ว่าให้เขานวดให้นะ น้องจะนวดให้ นี่ไปเงียบน้องแม่พี่น้อง บักหล้าเป็นจังไหน มันเป็นยังไงลูก ฮะ นอนต่อ นอนต่อ นอน นอนข้างพี่อ้วนน่ะ นอนเร็ว เอานะ อ่ะ นอนลง นอนลง เออ นอนเลย นอนเลย อากาศเย็นเลยพี่น้อง ก็บ่เย็นหลายนะ แต่ว่าก็ แต่ก็ดีนั่นล่ะ เย็นแบบนี้นะมัก ลูกก็มัก คันฮ้อนๆ อยู่ยาก แอร์ก็บ่เย็น มันคิดยากนำอยู่ในเดือนหน้านี่ ฮ้อน แอร์บ่เย็น สารลูก ค่าไฟก็แพงอยู่นะ หน้าฮ้อนน่ะ 2,000 กว่า 3,000 งึดหลาย เดือนเมษานี่ 3,000 กว่าบาท บ้านอื่นอาจจะว่าถูก แต่บ้านข้อยถือว่าแพง เนาะเฮงเนาะ นะ <laughs> ไปละจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้แล้วจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆนะคะ บายบายแลมโบ้ แลมโบ้นอนแล้ว อีหลา อีหลานี่บ่อยากนุ่งดอกเสื้อตี นอนนอนกับอ้วนลูกพุงอ้วนลูก นี่มัน อ้วน